อ๋อมัน take สองไม่ได้ใช่ไหม
ไปดิมึงเร็วๆไปดิ
ใช่ครับใช่
อ๋อเจ้าแม่โดนนี่เฮีย
เฮ้ยเกมแคสไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
นี่ไงอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
อ๋อวินกูซื้อจริงนะดันให้กูนะซื้อจริงนะนี่
โอ้ กูถามจริงมึงมึงไม่โหลดจนมึงไม่เห็นรถมาเลยเหรอ
อยู่ไหนอยู่ตึกแดง
เนี่ย นี่ไงเนี่ยกูอะคันขาวเนี่ยมีเห็นตำรวจไหม
น่ะไม่เห็น
เอ้า
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นไอ้แทนมึงดูหน้าจอกูดิ
เรียบร้อยหลุด
นี่ไงควายเห็นอยู่นี่
เหลือเหรอ
<coughs>
ชิบหายไปแล้ว
กูเปิดแบบ
คนรอเท่าไหร่ดูดิ
เป็นพันอ่ะไอ้ควาย
มันออนพันกว่าว่าว่าเกมแน่นอนเลย
โอ้ยอยู่ลิเฮียคนก็เยอะธรรมดา
ใช่ใช่ กูไม่กูไม่
ดิดดิดิดดิ
กูไม่เหินด้วย
คิดมันดิดดิ คิดมันดิดเลย
ดีเลยดีเลยดีเลยเดี๋ยวกูอยู่คนเดียวเอง
นะให้เจ้าแม่คนเดียว
กูรอเลยกูรอเลย
ดีดีดังดีดัง
ยังไม่ยึด
ดีเลย
ว่าไม่กลัวมึงรอด
ใช่เหรอ
เออถ้ารอดจะเพิ่ง
รอดที่อะไรไม่หงไม่เหินรอดที่อะไรดูรถมันดิ
แตกแตกอย่างหนึ่งก็ไปเลยเด้อแตกอย่างหนึ่งก็มึงก็ดิดเลยเออดีไป
ไม่มันมีเทคสอง ถามพอดีมีเทคสองไหม
แต่มึงก็รู้เว้ย
โอ้จอดก็โดนดิรอที่อะไร
เอาถ้ามันรู้ เออ
รอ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 ถามรอถามตอนไหนนี่
เราแตกก่อนนะ เอ้ยไหวไหวเว้ยเจ้าแม่ไหวเว้ย
กูทิ้งปูน
<laughs> ทิ้งปูน
เก็บกิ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 บดิกิบดิ
เฮ้ยกูทิ้งได้
เออเออสวยมันมันไม่เห็นเหรอ
อ่ะอย่างหนึ่งละอย่างหนึ่งละดิดิค่อยเข้าใหม่
วู้แหลก ตำรวจมันไม่แหลกบ้างเหรอวะไอ้เหี้ย <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พรุ่งนี้กูไปซ่อมคอมเสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กู
เพื่อน
เดี๋ยวไฟแล้วกูจะรอดไหมน่ะ
รอดรอดเอ้ยมึงทิ้งปูแล้วบอกว่าผมไม่ได้จบครับพี่ได้คันผิดหรือเปล่าโอ้แต่มันตามมาตอน
โจมาเมียเนี่ย เฮ้ยมึงมึง
อืม
เอ้ยเปลี่ยนคนขับได้ไหมเนี่ยมึงขับได้ไหม
ดับไปเลย
ฮะ เอ้ยคุยกับกูได้ดิ
อะไร
มึงขับได้ไหม
ตอนนี้มึงเห็นกูอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่ามันวิ่ง มันลงวิ่งแล้วอ่ะ
อ้าวมันไปตอนไหนวะ
ถึงหน้าธนาคารแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ
ไปตอนไหนวะ ไปตอนไหนวะ
ไปแล้ว
เอาไอ้เฮียแล้ว
หน้า
มึงอยู่ไหน
อยู่กูคนเดียวมึงไปตอนไหนน่ะฮะ
มันไปแล้วอ่ะ
เอาคิดว่า
บอกแล้วมันตัววิ่งเฮียทิ้งเพื่อนจะเลย
กูคิดว่าอยู่บนรถ
ถ้าเป็นฟอร์มช่างเพื่อนโดนฟันอ่ะวิ่งหนีอ่ะดูอ่ะ
จริงเพื่อนจริง เทคสองได้วะเนี่ย
เฮียตัววิ่งเลยนี่ว่า
ตำรวจครับ
เพื่อนมีเรื่องกูวิ่งอ่ะ
ตำรวจครับ take สองได้ไหม
เอ่อมันยังไม่มี
เจ้าแม่เจ้าแม่พาตำรวจไปหายวินดิเจ้าแม่
take สองอะครับตอนนี้
อะไรนะครับ
ตอนนี้มันยังไม่มี
พ่อเมื่อไหร่
take สองอะครับ
อ๋อมัน take สองไม่ได้ใช่ไหม
ไปดิมึงเร็วๆไปดิ
ใช่ครับใช่
อ๋อเจ้าแม่โดนนี่เฮีย
เฮ้ยเกมแคสไอ้เหี้ย มาแล้ว <laughs> มาแล้ว
stream เลยเดี๋ยวรอดู stream
มาแล้วมาแล้ว
ดูแล้ว
ให้กู stream เหรอ stream เรือนนะนะ เอาไอ้ เหี้ย เสียงตำรวจอยู่แถวนี้ว่ะ มันมาดูวะวะ เฮ้ยมันจะมาทำเหี้ยอะไรแถวนี้เนี่ย เบิกรถเราดีกว่าเพื่อ โทษครับพี่โทษโทษผมไม่ได้ตั้งใจพี่คอมคอมมันแหลกอ่ะขอโทษครับพี่ โอ้โห แบบไม่โหลดเลยกู ชนไม่ชนไม่โดนอีกนะประเด็น น่าจะ โอ้โหดู เฮียอะไรเนี่ย ขอโทษครับพี่มัน
พี่ พี่จะชมทำไมครับ
ภาพภาพมันเนี่ยมันมันแหลกอะพี่
โอ้พี่เอ้ยผมโดนห้าศพเลยมั้งเนี่ยพวกผมก็โดนเนี่ย
ขอโทษครับพี่ ใช่เหรอพี่ พี่โดนชนห้ารอบแล้วเหรอพี่
ทำไมพี่ ไม่ไม่ไม่ผมมาโดนพี่ชนศพ
โอ้โหดูมันไม่ใช่แค่ผมแล้วมั้งเนี่ยที่มันแหลกอะพี่ งั้นพี่ก็
เฮ้ย
โดนไปอีกศพนะพี่ ห้าศพพ่อมึงไอ้เหี้ยเอาไปอีกศพนะไอ้สัตว์